สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องดาราดาวดังอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับ สิบ ดารา เอ วี ตัวท็อปของค่าย prestige นะครับ ค่าย prestige ถือเป็นค่าย เอ วี ที่มีการคัดเลือกดาราออกมาได้ดีมาก ตั้งการปล่อยโปรโมทแต่ละคนก็ทำได้น่าสนใจชวนติดตาม มีการดึงจุดเด่นของดาราหน้าใหม่ออกมาใช้ได้อย่างดี ซึ่งดาราแต่ละคนของค่ายก็มักจะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ทั้งความสวย หุ่น ไปจนถึงฝีมือการแสดง วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ สิบ ดารา เอ วี ตัวท็อปของค่าย prestige บอกเลยว่ายังไงก็โดน เพราะค่ายคัดมาเอง หนึ่ง รีมู ซูซูโมริ รีมู เป็นนักแสดงหน้าใหม่ของค่าย prestige ที่ค่ายกำลังพยายามดันเธออยู่ มาพร้อมกับสัดส่วนที่ไม่ธรรมดา คับเอฟเลยทีเดียว ลูกเล่นการเปิดตัวของเธอก็แปลกดี สาวน้อยผู้มาพร้อมกับค้อน คือเคนดามะของเล่นดั้งเดิมของญี่ปุ่น ใครได้ชมผลงานของเธอแล้ว จะต้องบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่ค่ายพยายามดันเธอซะขนาดนี้ สอง ไอริ ซูซาโมระ ไอริ ถือเป็นนักแสดงหญิงที่มีการพัฒนาด้านฝีมือการแสดงดีขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่เธอเริ่มเดบิวต์ ใบหน้าที่ดูบริสุทธิ์ผุดผ่องของเธอ ยิ่งเร้าอารมณ์เวลาออกดินเนอร์ในการแสดง ตั้งแต่เข้าปีที่สี่ของการแสดงในวงการ ก็เริ่มมีการขยับบทบาทไป จากนักแสดงสาววัยรุ่นไปสู่บทผู้ใหญ่มากขึ้น ไม่ใช่แค่ดีเหมือนเดิม แต่มันดีกว่าเดิมมาก สาม มิออน โซโนดะ คงไม่ต้องบรรยายถึงความดีงามอะไรมาก สำหรับตัวท็อปคับจีของค่ายคนนี้ ตอนที่เธอหายไปช่วงหนึ่งต่างมีคนถามถึงและก็บ่นว่าน่าเสียดายถ้าเธอจะรีไทร์ไปทั้งๆที่ยังดังอยู่แบบนี้ โดยเมื่อต้นปีเธอกลับมามีผลงานออกมามากเหมือนเดิม และแฟนคลับของเธอก็ยังเหนียวแน่น สี่ มาเรียแอน มาเรียแอน เธอบอกว่าเธอชอบอนิเมะและชุดคอสเพลย์มาก เมื่อมีบทบาทที่ต้องแต่งชุดคอสเพลย์เธอจะรู้สึกดีเป็นพิเศษ ชุดคอสเพลย์ของเธอจะเป็นพวกชุดนักเรียนครับ แต่นอกเหนือจากเสื้อผ้าชุดคอสเพลย์เวลาเธอแสดงแล้ว หุ่นของเธอก็ดีงามไม่แพ้กันครับ ด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ในวงการ เอ วี ถือว่าเป็นนางเอกที่สูงเลยทีเดียว พร้อมกับหน้าอกคับอี ยิ่งทำให้เธอดูโดดเด่นขึ้นไปอีก มีบทบาทในหนังเธอบอกว่าเธอมักจะดื่มจริงจังเพื่อให้ได้อารมณ์ในการแสดง ห้า ซากิโนะโอโตะ ซากิโนะโอโตะ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนา สองพันสิบเจ็ด ด้วยความสูงเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เซนติเมตร ทำให้เธอติดอันดับนักแสดง เอ วี ที่ตัวเล็กที่สุดในวงการ เอ วี เลยก็ว่าได้ ถูกใจสายโลกีอย่างแน่นอน หก เรียวฮารุสกิ นักแสดงวัย ยี่สิบ ปี ที่เปิดตัวล่าสุดด้วยลุคสาวผมสั้นพร้อมหุ่นสุดเป๊ะของค่าย prestige เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด ถ้าได้ติดตามเธอในโซเชียลอาจจะงงหน่อย บางทีเธอก็ผมสั้น บางทีเธอก็ผมยาว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเลย เจ็ด อาซึนะคาวาอิ ความสามารถในการแสดงของเธอการันตีด้วยรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในรายการแฟนซ่าอาวอร์ดปี สองพันสิบเก้า บวกกับหุ่นสุด perfect ที่มาพร้อมกับคัพเฮดถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงในกว่างเจ เอ วี แห่งปีที่ควรค่าแก่การติดตามผลงานเป็นอย่างยิ่ง แปด ชิโฮฟูจิ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด ในสถานะนักแสดงยอดเยี่ยมของค่าย prestige ลักษณะภายนอกที่ดูเรียบร้อยขี้อายกับดวงตาที่สดใส แต่ลีลาในการแสดงหนังดูขัดแย้งกันอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นความร้อนจากข้างในที่ถูกปิดบังไว้ใต้ความใสของสาวน้อยอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีจริงๆ เก้า มินาโนะ นากาเสะ ถือเป็นดาราที่ทางค่าย prestige ภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมาก โดยเปิดตัวไปเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันสิบแปด ซึ่งทางค่ายเองก็ให้คำนิยามว่าเธอเป็นสาวผู้มีรูปร่างระดับโลก ซึ่งไม่ธรรมดา เพราะทางค่ายได้โปรโมทเธอล่วงหน้าก่อนออกผลงานถึง สอง เดือน ทั้งที่ปกติแล้วทางค่ายก็มีดารารอแจ้งเกิดอีกมากมาย นอกจากนั้นเธอยังมีงานอดิเรกคือการตามไอดอลด้วย เป็นนางเอก เอ วี สายโฮโตะจริงๆ สิบ ริโอน่า มานะ นักแสดงหน้าใหม่ของค่าย prestige ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนมีนาปี สองพันสิบเก้า นี่เอง จุดขายของเธอคือความสดใสของเด็กสาววัยอายุเพียง ยี่สิบ ปี ทั้งส่วนสูงและหุ่น ต้องบอกว่าค่ายอาจจะเริ่มหานักแสดงที่สูงโปร่งมาให้มีความแตกต่างจากนักแสดงค่ายอื่นๆในวงการก็เป็นได้ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับดาราดาวดังในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะพาไปพบกับดาราดาวดังในเรื่องอะไรอีก โปรดติดตามชมด้วยนะครับ